อย่าลืมกิจกรรมคูณกันนะครับ ซึ่งจะเริ่มวันที่ 27 กรกฎาคม 65 จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 65 นะครับผม คูณ EP skill EP War EP แล้วก็ rune นะครับ อย่างละ 150% นะ ช่วงนี้เนี่ยอย่าลืม login กันด้วยนะครับ เราสามารถเก็บเวลอะไรได้นะ
เซฮายสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ทุกคนก็อยู่กับเมย์แล้วก็เกม Cabal Mobile เหมือนเดิมนะ วันนี้จะมาทำอะไรดี วันนี้จะมาเปิดของใส่ของ GL นะคะ ถือว่าเป็นการ เปิดการอัปเดตของใส่ของ GL เดือนกรกฎาแล้วกันนะคะ มาที่ชิ้นแรกนะคะ หูแวม7สองข้าง ค่ะ ต่อด้วยคอ 11 นะคะ แล้วก็กำไลดันส้ม คลิ10 M 3นะคะ แล้วก็ท็อปคลินะ 21 นะคะ มาที่หัวนะคะอาชิเดียมฟาทันบวก7นะ rate 8คลิ20 มาสร้อยงูชมพูนะคะ คลิ4 M 4 ชามแอมเบอร์บวก3นะคะ แล้วก็ มอเตอร์ไซค์บลูนะคะ คลิ10 M 10 rate 4 rate นี้สำคัญนะคะ ยิ่งสำหรับอาชีพที่ไม่ใช่ฟอร์สเนี่ยนะคะ มี rate ติดมาที่มอเตอร์ไซค์นี้ถือว่าดีมากนะ เราจะได้ไม่ต้องรีบไปใส่หัว rate 16 นะคะ มากันต่อที่อาวุธนะคะ rate 9นะคะ คลิ20นะมัน boost เอาไว้1ขั้นแล้วนะ ส่วนอาวุธอีกข้างหนึ่งเป็นคลิ36นะคะอันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เสื้อนะคะ เป็นเสื้อ M14 นะ รูว่าง1รูนะ ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ มือนะคะ มือเป็นคลาฟแมนมิทิลนะ บวก18นะคะ Attack 90 M8 DY8 นะคะ รองเท้าก็รองเท้าธรรมดานะคะ ไม่ได้มีอะไรนะ บวก7 M7 นะคะ แหวนนะคะ เป็น Ring of Luck บวก2 Chaos 7 Ring of Fighter 10 นะคะ แล้วก็ Thailand Ring แล้วก็ Tempest Ring นะคะ ขัดไฟ 10 ค่ะ คลุมมิทิลธรรมดานะคะ costume มี Attack 60 ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ อันนี้เป็นของเช่านะ ส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะมีลูกบาศก์นะคะ ลูกบาศก์เช่า 30 เพชรนะ อันนี้ยังถือว่าเป็นขั้น2อยู่นะคะ ยังเป็นขั้น2อยู่ รอเปลี่ยนเป็นขั้น3เนี่ยจะได้ EXP คูณเป็น 250 เปอร์นะคะ ที่เล็งๆเอาไว้ก็มีประมาณนี้นะคะ EXP กับพวกเพนนี6นะ ถามว่าทำไมถึงใส่อันนี้ เพราะว่าเลเวลยังไม่ตันนะคะ พยายามรีบเร่งเลเวลอยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ มาที่ rune ต่อนะคะ rune เนี่ยเรามีดูดเลือดนะ สอด M4 นะคะมี rune mana 250 นะคะ ถามว่าทำไมเจียวต้องเรียน rune mana ด้วย ก็เพราะว่าเจียวเนี่ยลงดันอวีกนะอวีกน้ำแข็งนะคะ แล้วไอ้บอสอวีกน้ำแข็งเนี่ยมันมีหัก mana นะ มันหักไป 1,400นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มี rune อันนี้เนี่ย ก็คือเจียวโดนหักหมดไม่เหลืออะไรนะคะ ไม่สามารถออก skill ได้เนาะ rate ของเจียวมันได้เท่านี้ก็เลยเอาเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็ crit damage 1นะคะ แล้วก็ Attack 10 นะคะ ส่วน status โดยรวมจะเป็นประมาณนี้นะคะ Attack 3,000 นะคะ Attack Rate 6,001 Critical Rate 57/57 นะคะ Critical Damage นะคะ 202 Sword Amp อยู่ที่ 72 นะคะ เพนีอยู่ที่ 153 นะคะ ประมาณนี้นะคะ พวก Final Damage อะไรยังไม่มีนะ มาที่เลขฟ้านะคะ เลขฟ้ามีอยู่ 2,900 จริงๆก็เกือบ 3,000 แล้วนะคะ ขาด 2 แต้มเนาะ มาที่ Defense Rate นะคะ อยู่ที่ 3,900 Reduce นะคะ อยู่ที่ 485 นะคะ มาที่พวกกันล้ม จะมีอยู่แค่ 23 เปอร์นะคะ แล้วก็การเจาะเกาะอยู่ที่ 96 นะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ส่วนพวกดูดเลือดก็มีทิ้งเอาไว้ 3 เปอร์นะคะ ส่วนขยายดูดเลือดอยู่ตรง 109 นะคะ แล้วก็ดูด mana ทิ้งเอาไว้ 1 เปอร์นะคะ ดูด mana ก็มาจากสัตว์เลี้ยงนะคะ นี่นะคะ สัตว์เลี้ยง แต่จริงๆ สัตว์เลี้ยงตัวนี้ยังต้องรีอีกนะคะ เพราะว่านะ ดูดิที่ใช้ได้อยู่มีแค่ crit damage 2 เปอร์นะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะคะ กับพันธสัญญา 2 ตัวนะคะ ที่ใช้อยู่นะ ก็ประมาณนี้นะคะ พวก merit อะไรก็คือไม่มีนะ ถ้าถามว่า GL ตอนนี้ฟาร์มได้ถึงไหนเนี่ย เอาจริงๆตัวนี้ยังไม่ค่อยได้เอาไปทดสอบอะไรนะคะ ก็เลยไม่แน่ใจนะคะว่ามันสามารถฟาร์มได้ถึงตรงไหนบ้างนะคะ แต่เดี๋ยวอันนี้นี่ที่เอามานี่คือจะให้ดู damage นะ จะเป็น damage แบบ full buff เลยนะคะ อ่ะ buff ก่อนนะคะ buff ไปให้หมด อ่ะ buff ทุกอย่างนะคะ อ่ะ ฟาท่าน3ไป จะเห็นได้ว่า damage จะอยู่ตรงที่120,000นะคะ มันคือ 120,000นะคะ เดี๋ยวดูใหม่อีกทีนะคะ เผื่อว่าใครดูไม่ทันนะ แต่ไม่แน่ใจบอสจะตายก่อนไหมนะ 36,000เหรอ เห็นไหมว่าบอสตายก่อนนะคะ เลือดมันเหลือน้อยนะ มันก็เลยแบบว่า damage ขึ้นแค่นั้นนะคะ คือ GL เนี่ยเป็นตัว damage ที่แรงมากนะคะ แต่ว่าเงื่อนไขของ GL ก็คือคุณจะต้องฟาท่านให้ได้นะ แต่ถ้าคุณฟาท่านตอน rate 10ด้วยนี่ก็จะยิ่งแรงนะคะ อ่ะสำหรับคลิปอัปเดตของใส่เดือนกรกฎาคมของ GL ก็มีประมาณนี้นะ เดี๋ยว GL เนี่ยจะเอาไปทดสอบลงดันไหนอีกเนี่ยต้องคอยติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยวใกล้ดันต่อไปเนี่ยต้องมาแน่นอนนะ ทุกคนก็รอดูกันด้วยละกันนะคะ เดี๋ยวมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับ GL ก็คอมเมนต์ถามกันเอาไว้นะ ถ้าอันไหนมีตอบได้เมย์ก็จะตอบนะคะ ตอบไม่ได้แล้วก็ยังมี คลังหนังสืออยู่อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปถามคลังหนังสือให้ละกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย